โอ้
ดอกสามเข้าไปให้
เหตุการณ์เริ่ม
สวัสดี
กลับตาลปัตรกันแล้ว
มวยพลิกฮะ วังจันน้อยโดนเข้าแล้ววังจันน้อย
เฮ้ยขอบพระคุณใครเรา เอาแม่ แม่จะถีบผมทำไม
ด้านบนก็ไม่รับด้านล่างก็ยังไม่รับอีกครับ
แล้วถ่ายทำไมเนี่ย
หาเจ้าภาพทัวร์
พี่ครับผมเจ็บมาก นางเอกอะไรทำอ้าว
เฮ็ดเลยเจ้าภาพเจ้าภาพไม่จ่ายเงินดอกที่นี่
เออเราบอกว่าจะไม่จ่ายค่าตัวผมด้วย เออสุวารีเธอถีบพี่ทำไมมันบาปนะเนี่ยเป็นเมียถีบผัวน่ะ
บาป
ใช่มันบาปนะ
เนี่ยรู้ตัวไหมผัวถีบเมียก็บาปเหมือนกัน
ไม่บาปหรอก
เมียเนี่ยเปรียบเสมือนแม่คนหนึ่งเลยนะ
ก็ผัวก็เปรียบเสมือนพ่อคนนึงไง
ไม่เหมือน หรือจะเถียง เบส
โอ้โห
เบสเบสงามตายอ่ะ
มวยล้มต้มคนดูท่านผู้ชม
พี่เจ็บนะสุวารี
เจ็บเหรอ
ใช
ตัว่น้อยๆเอาแรงมาจากไหนเนาะ
ฉันเจ็บหรือเปล่า สิ่งที่แกทำฉันน่ะฉันเจ็บไหม
สุวารีก็พี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ถีบ ถีบ
พี่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆพี่ขอโทษ
ถีบ โอ้โห ไอตอนนี้ไม่หลับฮะรอฉากนี้ท่านผู้ชม
เฮ้ย
ขนาดเด็กยังหมั่นไส้
นี่กระโดดถีบพี่ทำไมเนี่ย
มัน
โอ้โห
มันอยากมีส่วนร่วมอะ
ไอ้กรมันเห็นจากใครเหรอ
แม่งดูที่เราไม่ถีบธรรมดาด้วยกระโดดถีบเหมือนพ่อมันถีบแม่มันเลยเนี่ย
นี่เขาเรียกว่าน้องกอยคอยนาน
ว่าแล้วถึงว่าไงมันเดินไปหาผมเป็นพี่หนุ่มระวังเด้อวันนี้เดี๋ยวผมจะถีบพี่ว่ะ พี่ขอโทษนะพี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ขอโทษ ขอโทษแล้วมันหายใจหรือเปล่าสิ่งที่คุณทำกับฉันน่ะ ไปด้วย
เราไปเริ่มต้นชีวิตกันใหม่เถอะนะ
ชีวิตใหม่อย่างนั้นเหรอ?